สวัสดีจ้ะพี่น้องมึงดูมื้อนี้ยายศิริพรมีเมนูตอนพี่ตอนน้องพี่น้องจ๋า นี่มื้อนี้ไปห้างไปเติมน้ำมันก็ได้แวะห้างพี่น้องจ๋าก็ได้ไปได้หนวดปลาหมึกยักษ์มา <laughs> มาลวกแล้วก็ไปย่างหน่อยนึงพี่น้องจ๋าแห้งกินแซ่บพี่ น้ำจิ้มอยู่พี่ได้อจ้ะเด้อน้ำจิ้มตำยั่วๆเลย พี่ทางนี้กับผักสีห่อพี่น้องเด้อ ผักก็มีประมาณนี้นะคะ พี่น้องจ๋าอยู่ง่ายกินง่ายในฝรั่งเศสจ้ะพี่ เส้นขนมจีนอยู่นี่จ้าพี่น้องเอ๋ยมาเด้อ แซ่บๆน้ำกันมึงดู โอ้เป็นแต่แซ่บบ่พวกเจ้าว่าเอ้ยปวดโผ มาพี่น้องมืดแน่ได้อจ้ะเด้อ <laughs> มาเด้อแซ่บๆกัน อื้อหือ แซ่บพี่น้อง เข้าใจเด้อ บ่ให้หัน บ่ให้หัน เดี๋ยวดูกันไก่มันนี่ ครับ แซ่บ เฮ้ยเนาะ พันปลาหมึก กินยั่วพี่น้อง เดี๋ยว หาไก่มาตัดก่อน ไก่ตัดกดๆพี่น้อง แซ่บเด้อ มาจากห้อง อยากยังก็กินไปพี่น้องเอ้ย ใส่ใบมะกรูดน้ำ <laughs> ใบกรูดกับกัน หอมแขก หอมแขกความจ้ะ คืออยาก ไปเห็นหยังก็อยากเอาลืมซอสไปเห็นหยังก็อยากพี่น้องเอ้ย เอามาเด้อมาเด้อ มามามา อื้อหือ อื้อหือ ครับ ไปเขาชิมมาอีก ฟังเปิด เอามันเด้อ กินคนเดียวแซ่บคนเดียวคือเก่าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวได้ไปงานแล้ว วัน เมื่อฮื้อไปงานแล้วพี่น้องเลย วันที่15ไปทำงานแล้วนะคะ กินไป แต่ทำงานกับว่าใครมีเวลาให้คลิปด้วยบัดนี้ เบิ่งตามที่ใดที่พี่น้องเลย ดีใจแล้วมื้อนี้ ได้นวดก่อนแล้ว ลูกสาวหาหมอนวดให้ ก็เลยนวดแล้วพี่น้อง ดีใจแล้วได้หาหมอนวดแล้ว มาฉีดยากะ ค่อยว่ากัน หาเมษาพุ่น หมอเมืองฝรั่ง หน่อย หาหมอยากพี่น้อง นี่ไร แซ่บ มืดหน่อยพี่น้อง ไฟบ่จัง ตามแล้ว อยาก จับ จับหู แซ่บพี่น้อง เจ้าได้หยังกิน <laughs> ใส่หอมแขกหวานช่วย ใส่ใบมะกรูด มะกรูดหน่อย ปลาหมึกยักษ์ หอบนวดปลาหมึกยักษ์พี่น้องเอ้ย กินปัก น้ำจิ้มแซ่บๆเลยพี่น้อง เอาละจ้ะ ทำเป็นฝรั่งจ้ะ ไป แซ่บๆขอบคุณทุกการติดตามรับชม สิกินต่อไปแล้วแซ่บๆเจอกันคลิปหน้า พูดหน้าตามื้อนี้งามมื้อแลงไปแล้วบายค่ะ